สวัสดีค่ะ มาพี่พาน้องมากินข้าวเด้อจ้าเมื่อนี้กินข้าวก็นึ่งปลาค่อนาจ้า นี่นึ่งปลาค่อนา แล้วก็ลวกผัก กระจ้อน จ้าพี่น้อง ตำแจ่วจ้าพี่น้อง แจ่วปลาร้าด้วยนี่ ปลาร้าทำเองแจ่วปลาแดกปลาค่อจ้าปลาค่อปลาดุกนาเฮา เฮ็ดไปตั้งแต่สมัย ลงดีตั้งแต่ปีกายนี่ของตัวนี้ ของปีนี้ว่าท่านได้เป็นอยู่จ้า ตั้งแต่ของปีกายนี้ มาจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันอีกแล้วจ้า จ้ำแจ่วได้มื้อนี้ พุนะแจ่วบักพริก นึ่งปลาช่อนนา พุนะพี่น้องสีนมัน นี่ เนื้อแน่นๆเด้นี่เนื้อปลาค่อนา ผักกระจ้อนกะอ่อนๆพี่น้อง ซื้อเพิ่นมามื้อเช้านี่ผู้เฒ่าเพิ่นมาขายมัดละสิบบาทมัดบักง่ายมีแต่ยอด มีแต่ดอกอ่อนๆ ช่วงนี้ผักถูกพี่น้อง จะเน้นผัก กินข้าวจะเน้นผักเด้อช่วงนี้เด้อผักมันถูกไปไสก็อ่อนซ้อน บางมื้อก็ซื้อมาบางมื้อก็แลกกันกินพี่น้อง ผัก ผักกาดกระจ่อนจะลวกเอาเด้อพี่น้องบ่มักหนึ่งเพราะหนึ่งมันจะเหลืองเหลืองเละๆจังไดบุ แซ่บจ้ะพี่น้อง เบิด แจ่วเกือบเกลี้ยง เกือบเกลี้ยงจานจ้ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ